สวัสดีค่ะ แม่น้องบาสมาอัปเดตสวนไผ่สวนบักม่วง หญ้ากำลังหลายอยู่เดะนี่ หลังจากเอาหญ้าเสร็จไปหลายเดือนแล้วได้2 เดือน3 เดือนแล้วตอนนี้หญ้ากำลังขึ้นมาอีกแล้ว ไผ่ก็กำลังงามค่ะ กำลังออกหน่อแทงหน่อขึ้นมา อากาศก็ร้อนร้อนค่ะแดดก็ร้อน หญ้าก็หลายเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิเอาหญ้าไผ่ให้แล้วได้นี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาหญ้าไผ่ซอยแหน่นี่
ไผ่กำลังออกหน่อหน่อไม้กำลังงาม
ไผ่กำลังงาม
หน่อกำลังขึ้น
หน่อกำลังขึ้นหลาย สิเอาไว้ลำซะเกินปีนี้บ่ทันได้กินจ้ะ เอาไว้เป็นลำซะก่อนปีหน้า ก็สิได้กินหน่อไผ่ค่ะ
ไผ่ได้ปีนึง
ไผ่ตอนนี้ได้ปีหนึ่งแล้ว กำลังแทงหน่อปล่อยให้เป็นลำซะก่อน ปีนี้ยังกินไผ่บ่ได้ค่ะ ปล่อยให้เป็นลำซะก่อน ปีหน้าพู้นล่ะจั่งสิได้กิน ปีนี้ก็ได้แต่แนมเบิ่งหน่อไผ่ใหญ่ๆ ซอย เอาหญ้าให้เพิ่น ฝนก็ตกมาแหน่ หญ้าก็เลยหลาย นี่คือสวนไผ่แม่น้องบาสที่ปลูกไว้ ได้ปีกว่าๆแล้วค่ะ สวนไผ่สวนกล้วยสวนบักม่วง กำลังรอผลผลิต แต่ว่าไผ่นั่นเริ่มสิเห็นผลแล้ว ไผ่กำลังแทงหน่อแทงหยังขึ้นมาแล้วกำลังสิได้ผลผลิตค่ะ แต่ว่าก็เอาไว้ถ้า เป็นลำซะก่อน ปีนี้กินบ่ทันได้ได้ค่ะปล่อยให้เป็นลำใหญ่ขึ้น ปีหน้าก็สิพอได้ขาย ซื้อปุ๋ยซื้อหยังแจกพี่แจกน้องค่ะ
ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อ ไผ่สร้างมนต์ไผ่ ส้ม ไผ่บงหวานไผ่ซัมซุง
กล้วยกำลังงามค่ะป่ากล้วยก็แบบกำลังงามกำลังแตกแหนง แตกหน่อออกมาหลายค่ะ
พื้นที่3 ไร่
สาก็ มาเอาปลาไปกินแล้ว ปลาก็บ่ใหญ่ มันบ่มีคนไปเฝ้าค่ะ แม่น้องบาสก็มาคาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ โดนๆก็สิได้กลับไปเที่ยหนึ่ง กำลังสิเห็นผลผลิตเจ้าของแล้วค่ะ มาสู้งานอยู่กรุงเทพเดี๋ยวก็สิได้กลับไปเบิ่งสวนไผ่อีกแล้วค่ะ ไปดูแลสวนไผ่อีก แล้วจั่งสิลงมาใหม่
ที่จะทำเป็นแจ่ว
แต่รู้จักน้าวมังกรไหม น้าวที่มี